นะครับวันนี้กลับมาพบนะครับในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ณประจำวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม 2567 นะครับ นัดนี้เป็นนัดสัญจรนะครับในศึกคนแกร่งมวยไทยเมืองชากังลาวนะครับ ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราวลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยานนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชร ออกสตาร์ทนี่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับทางช่อง True4U หมายเลข 24 นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการที่ชกกันที่พิกัด 104 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างบัลลังก์เพชรเปิ้ลนคร จะพบกับพายทองคำแอสสันป่าตอง ต่อด้วยคู่ที่2ในแก้มือร้างตากันอีกครั้งครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างเป็นทางฝั่งเพชรเอเชียบางแสนไฟคลับชกที่พิกัด 123 ต่อหนัก 1 ปอนด์ครับให้น้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยที่พิกัด 124 ปอนด์ ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัด 126 ปอนด์เป็นทางฝั่งปืนกลปอประจักษ์ครับหรือสจต้งปราจีนจะพบกับลูกกอกเพชรสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนละปทุมและเอกนำรายการครับแก้มือร้างตาแตกหักกันอีกครั้งชกกันที่พิกัด 127 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเชื้อกรพอหลักบุญจะพบกับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์นะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวน้ำมือหลังช่างครับในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ณสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวน้ำมือหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัด 104 ปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางซ้ายมือเกงสีแดงกันก่อนนี่คือบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครครับนักชกดาวรุ่งวัย 16 ปีมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของบัลลังก์เพชรมีแพ้คะแนนให้กับเสือดำอเพชรขุนศึก จากนั้นมาชนะคะแนนสุดที่รักนุ้ยสิงห์เมืองสุดท้ายนี้ชนะคะแนนเชื้อพลดาบรันสารคามครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคม 67 ที่ผ่านมาช่วงหลังฟอร์มและผลงานก็ดูว่าจะสดแรงขึ้นมา ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นพลายทองคำแอสสันป่าตองครับหรือสิทธิ์ไทยแลนด์นักชกวัย 18 ปีมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของพลายทองคำครับมีแพ้คะแนนให้กับจอมโหดนุ้ยสิงห์เมืองจากนั้นมาชนะคะแนนเพชรอีสานปอสถานเมืองสุดท้ายชนะคะแนนเจ้าใต้ล่าพอรักบุญครับที่รังสิตเมื่อเดือนกรกฎาคม 67 ที่ผ่านมาถ้าดูจากผลงานและฟอร์มในช่วงหลัง3ไฟต์นี้ดูเหมือนเหมือนกันเลยครับชนะกันไปคนละ2ครั้งแพ้กันไปคนละ1ครั้งนะครับ คู่นี้เวทพิกัด104 ปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าบัลลังก์เพชรนี่มาขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดนะครับ104 ปอนด์รูปร่างช่วงชกสูง167 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ53 กิโลกรัมไฟนี้เปลี่ยนที่ซ้อมนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยบางแสนไฟคลับที่จังหวัดชลบุรี ส่วนผู้ชกเจ้าพายทองคำครับเมื่อช่วงเช้ามาขึ้นชั่งได้ 104.4 ลด 0.4 รูปร่างช่วงชกนี่สูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 51 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกตามภาพตามสายตาก็ดูไม่ห่างนะครับดูใกล้เคียงกันแต่ถ้าดูตามข้อมูลบัลลังก์เพชรจะดูได้ลอยกว่าเล็กน้อยเนื้อตัวดูดีทั้งคู่ขณะที่น้ำหนักปล่อยๆบัลลังก์เพชรจะใหญ่กว่าพายทองคำอยู่2กิโลกรัมนะครับ เชิงชกลอดสไตล์ของคู่ครับคู่นี้บัลลังก์เพชรนี่เป็นมวยทางขวาทรงฝีมือเชิงดีเก็บกันบังโต้ดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับรายนี้ดูจะคล่องแคล่วเข้าออกไวทักษะมวยดีแต่ว่าบัลลังก์เพชรจะเป็นรองในเรื่องของลูกเสียดสีลูกปะทะแล้วก็ลูกดุดันนะครับรายนี้ก็ต้องพลิ้วให้ได้ตลอดถ้าพลิ้วได้ตลอดก็มองได้ลุ้นแต่ถ้าโดนเบียดเสียดสีไปแล้วยุบย่นนิดเดียวเหี่ยวแผ่วเมื่อไหร่ก็จะดูว่าเสร็จได้ทันทีเพราะว่าเวทนี้พิกัดนี้ก็ดูว่าจะตึงๆครับเนื่องจากว่าเด็กกำลังโตครับปล่อยๆเนี่ยไฟต์ก่อนของบัลลังก์เพชรนี่ 50-51 แต่มาไฟต์นี้นี่ปล่อยๆ 53 เลยนะครับคุมก็ 5-6 กิโลกรัมนะครับ ในส่วนผู้ชกพายทองคำครับรายนี้ก็เป็นมวยทางขวาเป็นมวยครบเครื่องดุดันพันแกร่งนอกได้ในเหนียวแน่นจะได้ในเรื่องของลูกบู๊ลูกสู้ลูกดุดันนะครับ แล้วก็ความขยันความพยายามที่ดูดีแต่ว่าหลักเหลี่ยมเชิงนี่จะดูเป็นรองนะครับ คู่นี้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงมีนาคม 67 ช่วงต้นปีนะครับก็ใช้บริการมา1ครั้งที่สนามมวยราชดำเนินฝ่ายนั้นก็เป็นทางฝั่งเจ้าพายทองคำนะครับเป็นฝ่ายที่ชนะคะแนนไปฝ่ายนี้ก็กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งคู่ที่1ของรายการครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนอกกับในบู๊กับบุญครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งเจ้าพายทองคำนะครับดูว่าลูกบู๊ลูกสู้ดูดีกว่าแล้วก็เป็นมวยที่ดุดันขยันความพยายามดีแล้วก็มีฮึดตลอดต้นๆเนี่ยอาจจะอึดอัดหน่อยนะครับแต่ว่าเสียดสีเยอะไปแล้วเองดีค่าทีระยะยาวปลายๆมองว่าน่าจะมั่นคงแล้วก็ดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่เปิดของรายการชอบทางฝั่งพลายทองคำแอสสันป่าตองมองดูว่าชนะเจ้าบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับ มาต่อกันที่คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งต่อกัน1ปอนด์123 ต่อ 124 นะครับมาดูฝั่งเพชรเอเชียกันครับเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนักชกวัย 19 ปีครับมวยจากจังหวัดศรีสะเกษผลงานฟอร์มหลังของเพชรเอเชียนะครับรายนี้มีชนะคะแนนตาต้าเล็กพอดักบุญจากนั้นก็มาแพ้น้องที่2ให้กับลักนินแดงทีเด็ด99 ช่วงมกราคม 67 ต้นปีจากนั้นก็ห่างหายไปพักใหญ่ครับกลับมาเคลื่อนไหวหายใจไฟแรกก็มาชนะคะแนนน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยคู่ชกในวันนี้ครับที่รังสิตเมื่อเดือนกรกฎาคม 67 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นคู่ปรับเก่าครับเป็นน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนักชกวัย 21 ปีครับมวยจากจังหวัดกำแพงเพชรผลงานฟอร์มหลังของน้ำตาเดือดครับก็มีแพ้คะแนนให้กับเพชรกาก้าชดบางแสนที่รังสิตเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 66ครับปีที่แล้วหลังจากนั้นก็หายไปร่วมปีนะครับที่หายไปก็ หายไปบวชนะครับไปพักร่างกายนะครับล่าสุดก็กลับมาเคลื่อนไหวหายใจอีกครั้งก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับคู่ชกในวันนี้ครับที่สนามมวยรังสิตเมื่อเดือนกรกฎาคม 67 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังฟอร์มและผลงานของน้ำตาเดือดก็ดูว่ายังสะดุดสะดุดอยู่นะครับ คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ต่อกัน1ปอนด์นะครับ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าเพชรเอเชียนี่ชก123ครับขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดเลยนะครับ123ปอนด์พอดีเป๊ะรูปร่างช่วงชกนี่สูง176เซนติเมตรปล่อยๆ60กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบางแสนไฟท์คลับที่จังหวัดชลบุรี ส่วนผู้ชกเจ้าน้ำตาเดือดครับวันนี้ได้1ปอนด์นะครับชก124แต่ว่าเมื่อช่วงเช้านี้หนักมาหย่อนนะครับมาขึ้นชั่งได้ 122.4 น้ำหนักนี่มาขาดไปปอนด์กับอีกจุด6เลยนะครับรูปร่างช่วงชกที่สูง178เซนติเมตรปล่อยๆ60กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยเกียรติฉัตรชัยที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านี่เพชรเอเชียมาเท่าพิกัดส่วนน้ำตาเดือดนี้ได้1ปอนด์แต่ว่ามาขาดนะครับมาขาดไปต้องปอนด์จุด6นะครับจากที่จะได้น้ำหนักนี่เท่ากับว่าต้องถอนหนักให้คู่ชกอีก 0.6 เลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มาขาดนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกก็เป็นมวยที่รูปร่างโครงสร้างดีสูงยาวด้วยกันทั้งคู่ถ้าดูจากข้อมูลเจ้าน้ำตาเดือดจะดูได้ลอยกว่าครับได้เปรียบช่วงชกเนื้อตัวดูดีทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆก็พอๆกันครับ60กิโลกรัมขาที่เชิงชกสไตล์นี่เป็นมวยคนละทางคนละทรงเลยนะครับซ้ายกับขวานอกกับในมวยทางซ้ายฝีมืออยู่ทางฝั่งเพชรเอเชียครับเป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมดีทักษะดีฝีมือสายตาเยี่ยมคล่องแคล่วเข้าออกไวแล้วหลักเหลี่ยมนี่ดีมากแต่ว่าเพชรเอเชียจะเป็นรองในเรื่องของลูกบู๊ลูกสู้แล้วก็เข่าวงในนะครับในส่วนคู่ชกเจ้าน้ำตาเดือดรายนี้ก็เป็นมวยทางขวาเป็นมวยประเภทเตะนำปั้มตีแล้วก็ดุดันขยันในแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เข่าแหลมแทงเจ็บนะครับได้ในเรื่องของลูกบู๊ลูกสู้ลูกดุดันนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมเชิงแล้วก็ฝีมือนี่จะดูเป็นรองนะครับน้ำตาเดือดต้นๆไม่ได้เปรียบนะครับรายนี้ถ้าชนะต้องลุ้นในท้ายลุ้นเข่าในปลายๆนะครับคู่นี้เจ้าเจอกันมาเมื่อครั้งล่าสุดก็เป็นทางฝั่งเจ้าเพชรเอเชียนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปที่สนามมวยรังสิตวันนี้ก็กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งที่บ้านของเจ้าน้ำตาเดือดนะครับคู่ที่2ของรายการครับก็วัดกันเลยครับระหว่างซ้ายกับขวานอกกับในบู๊กับบุญศิลปะประพระกำลังนะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งเจ้าน้ำตาเดือดนะคือน้ำตาเดือดเนี่ยหนึ่งเลยคือได้ในเรื่องของลูกบู๊ลูกสู้แล้วก็ลูกขยัน2ได้ในเรื่องของสภาพแวดล้อมบรรยากาศเสียงเชียร์วันนี้ชกในถิ่นชกในบ้านครับคือเป็นมวยที่เก่งอยู่แล้วพอมาชกในบ้านในถิ่นเนี่ยความเก่งจะคูณ2เลยนะครับมองว่าสภาพแวดล้อมบรรยากาศเสียงเชียร์ดีครับและวันนี้บังซ้ายให้อยู่เก็บซ้ายให้ได้แล้วก็เสียดสียืดเยื้อกันไปเนี่ยผมมองว่าเข่าในแล้วก็ลูกบู๊ลูกสู้ของเจ้าน้ำตาเดือดเขาจะดูดีกว่านะครับวันนี้ปะทะกันไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้นะครับคู่ที่2ของรายการชอบรังฝั่งเจ้าน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยมองดูว่าชนะเจ้าเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนะครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการชกกันที่เวทพิกัด116 ปอนด์มาดูฝั่งปืนกลกันก่อนครับปืนกลปอประจักษ์หรือสจต้งปราจีนนักชกวัย 22 ปีครับมวยจากจังหวัดภูเก็ตผลงานฟอร์มหลังของปืนกลครับมีแพ้คะแนนให้กับตีใหญ่ที่เด็ก 99 จากนั้นก็มาแพ้น็อกที่ 5 ครับเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินสุดท้ายแพ้คะแนนให้กับเพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้มที่รังสิตเมื่อเดือนมิถุนายน 67 ที่ผ่านมาช่วงหลังฟอร์มและผลงานก็ดูว่ายังสะดุดสะดุดอยู่นะครับส่วนผู้ชกวันนี้เป็นลูกกอกเพชรสิงห์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมหรือพอหลักบุญนักชกรุ่นน้องวัย 19 ปีครับมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีผลงานฟอร์มหลังของลูกกอกเพชรนะครับรายนี้ก็มีชนะที่ 3 เพชรภูเขียวหจก.กุ้มกุ้มสุทธิจากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่สุดท้ายชนะคะแนนนำสุขทอแทนไทยครับที่รังสิตเมื่อเดือนกรกฎาคม 67 ที่ผ่านมานะครับคู่รองของรายการนะครับถ้าดูจากผลงานและก็ฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยดูว่าเจ้าลูกเกาะเพชรฟอร์มจะดูดีกว่าเพราะว่าช่วงหลังยังมีชนะอยู่บ้างขณะที่เจ้าปืนกลช่วงหลังในฟอร์มไม่ดีครับแพ้มารวดวันนี้ก็ต้องกู้ศรัทธาเลขฟอร์มเก่งแล้วก็หาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับคู่รองของรายการเวทพิกัด 116 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าปืนกลนี่ขึ้นชั่งได้ 117 ครับลดไป 1 ปอนด์รูปร่างช่วงชกนี่สูง 161 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 58-59 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีส่วนคู่ชกเจ้าลูกกอกเพชรครับเมื่อช่วงเช้ามาหย่อนนะครับมาต่ำกว่าพิกัดนะครับขึ้นชั่งได้ 115 น้ำหนักนี่มาขาดไป 1 ปอนด์นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูง 165 เซนติเมตรปล่อยๆ 57 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่โรงเรียนธรรมศาสตร์ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกความสูงความยาวลูกกอกเพชรจะดูได้ลอยกว่านะครับดูได้เปรียบช่วงส่วนปืนกลจะสั้นกว่าเสียเปรียบช่วงชกนิดนึงแต่ได้ทางกว้างทางหนาเนื้อตัวดูดีดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆปืนกลจะใหญ่กว่าลูกกอกเพชรอยู่ประมาณสักโลถึง2กิโลกรัมนะครับ คู่นี้ประเภทสดกับเก่าครับเก่าเกมรุ่นพี่อยู่ทางฝั่งปืนกลนะครับฝีมือเชิงดีแข้งแม่นเข้าออกเร็วดูว่าความคล่องตัวดูจะว่องไวกว่านะครับแล้วก็เบอร์มวยชั้นมวยเนี่ยดูจะดีกว่าแต่ว่าปืนกลเนี่ยจะเป็นรองในเรื่องของสภาพร่างกายความสดนะครับแล้วก็ฟอร์มการชกที่ดูว่าช่วงหลังเนี่ยดูว่ายังสุดสะดุดอยู่นะครับในส่วนของคู่ชกเจ้าลูกกอกเพชรวันนี้ก็เป็นมวยทางขวาทรงมวยฝีมือเข่าวงนอกเอาจริงๆก็เล่นฝีมือได้คอยเก็บการเลือกออกส่วนจังหวะจับในล็อกในก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยที่ขยันแล้วก็มีความพยายามใกล้ๆมีศอกงัดศอกฟันอันตรายนะครับลูกกอกเพชรนี่ได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายนะครับแต่ถ้าดูกันที่ความคล่องแคล่วความคล่องตัวความรวดเร็วเนี่ยดูว่าลูกกอกเพชรจะช้ากว่าปืนกลอยู่กิ๊กหนึ่งนะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งรุ่นพี่อย่างเจ้าปืนกลนะครับชอบที่มวยเก่าเกมประสบการณ์สูงกระดูกมวยดีนะครับดูว่าปืนกลถึงแม้ว่าช่วงหลังจะแพ้สุดสะดุดมาแต่ก็แพ้แต่เบอร์ดีๆเบอร์ใหญ่แล้วก็แพ้แต่ประเภทหนักแรงทั้งนั้นวันนี้มาเจอกับรุ่นน้องซึ่งเป็นมวยเปิดเกมเดินชนดูว่าปืนกลเนี่ยน่าใช้จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือครับคอยเก็บการเลือกออกดักเตะดักแทงครับกินเหลี่ยมกินทรงจังหวะจับในก็มีปั้มตีเด้งแทงสู้คู่ขี้สูสี ปืนกลแกมีลูกเก๋าครับแกมีเหลี่ยมตัวเข้ามาเสริมคอยเกี่ยวหักจับเทให้คู่ชกเสียทรงก็ดูว่าทำได้ดีวันนี้อยู่ที่เรี่ยวแรงพละกำลังและการยืนระยะของปืนกลถ้าเสียสียืดเยื้อไปแล้วน้องทีพี่ทีไม่ยุบไม่ย่นมองดูว่าวันนี้เก๋าน่าจะเอาอยู่นะครับคู่รองของรายการชอบรังฝั่งปืนกลปอประจักษ์มองดูว่าชนะเจ้าลูกเกาะเพชรสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปัดถุมนะครับ และถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้แตกหักกันอีกครั้งนะครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก127 ปอนด์มาดูฝั่งเชียกรกันก่อนครับเชียกรพอหลักบุญครับหรือเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งนะครับนักชกวัย 28 ปีมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเชียกรครับมีชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับจากนั้นก็มาแพ้น้องที่3ให้กับมังกรเหล็กเปิ้ลนครและก็ครั้งสุดท้ายนี่ไปแพ้น็อกที่1นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคม 67 ที่ผ่านมาส่วนผู้ชกวันนี้เป็นพรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์นักชกวัย 25 ปีมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของพรเสน่ห์ครับมีชนะคะแนนเจ้าโทมัสแวนนิสแตนนะครับที่นครศรีจากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับพันศักดิ์วาวันทวีในรายการวันและก็ครั้งหลังสุดนี่แพ้นกที่1ครับให้กับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูนะครับในรายการวันเมื่อเดือนกรกฎาคม 67 ที่ผ่านมาช่วงหลังฟอร์มแล้วก็ผลงานนี้ก็ดูคล้ายกันครับโดยเฉพาะในช่วงหลังๆนี่ฟอร์มดูว่ายังสุดสะดุดมาได้กันทั้งคู่คู่นี้เวทพิกัด 127 ปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าเชือกกรมาขึ้นชั่งได้ 127.6 ลด 0.6 รูปร่างช่วงชกที่สูง 165 เซนติเมตรปล่อยๆ 62 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมส่วนคู่ชกเจ้าพรเสน่ห์นะครับมาขึ้นชั่งได้ 127.2 ลด 0.2 นะครับรูปร่างช่วงชกที่สูง 170 เซนติเมตรปล่อยๆ 62-63 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอบภูมิพัฒน์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคู่นี้เมื่อช่วงเช้าต่างฝ่ายต่างก็มาลดกันคนละนิดคนละหน่อยทั้งคู่ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกตามภาพตามสายตาที่ดูไม่ห่างนะครับดูคู่คี่สูสีแล้วก็ใกล้เคียงกันเนื้อตัวก็ดูใช้ได้ขณะที่น้ำหนักปล่อยๆก็พอๆกันครับ62 กิโลกรัมด้วยกันทั้งคู่ คู่นี้เชิงชกและสไตล์ทั้งคู่เชฟก่อนนี่เป็นมวยทางขวาเป็นมวยเก่าเกมนะครับนอกได้ในดีบูได้บุญได้นะครับมีลูกมีรับแล้วก็ยืดหยุ่นเกมเก่งแต่ว่าเชฟก่อนนี่จะไปลองในเรื่องของสภาพร่างกายความสดแล้วก็ลูกบูลูกสู้นะครับส่วนผู้ชกเจ้าพรเสน่ห์รายนี้ก็เป็นมวยทางขวาส่งมวยก็เปิดเกมเดินชนเตะนำปั้มตีเป็นมวยที่ขยันแล้วก็ความพยายามดีช่วงหลังนี้ไปชกในรายการวันนะครับจะมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมนะครับนอกจากเขาในที่เหนียวแน่นแล้วก็ยังมีหมัดมีศอกที่ลุ้นเปลี่ยนเกมได้อาวุธมวยก็ดูว่าจะหลากหลายขึ้นแต่ว่าพรเสน่ห์จะไปลองในเรื่องของจังหวะหลักเหลี่ยมเชิงนะครับลายนี้ต้นๆก็อาจจะอึดอัดนะครับพรเสน่ห์ถ้าจะชนะนี้ต้องลุ้นได้ท้ายลุ้นเขาในปลายๆนะครับต้องเดินอัดเดินเบียดชนทะเลาะและต้องเกาะให้ได้และให้ทันและที่สำคัญต้องหาตัวให้เจอถ้ามาคิดช้าทำช้าเนี่ยดูว่าจะเข้าลองแข่งได้เพราะว่าจังหวะหลักเหลี่ยมจะดูว่าเป็นรองนะครับคู่นี้เจอกันมาแล้ว2ครั้งครั้งแรกนี่เป็นทางฝั่งเจ้าพรเสน่ห์เป็นฝ่ายชนะไปที่รังสิตแล้วก็ครั้งที่2นี่เป็นทางฝั่งเจ้าเชื้อกรเป็นฝ่ายชนะไว้ที่ราชดำเนินไฟนี้ก็เป็นภาคที่3ครับกลับมาแตกหักกันอีกครั้งที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็วัดกันเลยครับระหว่าง สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่นะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมก็ออกชอบทางฝั่งเจ้าเชื้อกรนะผมมองดูว่าแกเก๋าเกมและอาวุธมวยของเชื้อกรดูจะหลากหลายแล้วก็มีเยอะกว่าแกลุกได้รับเป็นมียืดหยุ่นเกม ที่ดีครับมีผ่อนหนักผ่อนเบาจังหวะวงนอกเชื้อกรแกเล่นฝีมือได้ครับคอยเก็บการเลือกออกดักเตะดักแทงแล้วก็มีหมัดคอยต่อยสกัดอยู่ตลอดนะครับดูว่าจะคล่องแคล่วแล้วดูจะรวดเร็วกว่าแล้วคู่ชกเนี่ยเป็นมวยเข่าต้องลุ้นในท้ายลุ้นไปปลายแล้วกว่าที่ถึงตัวก็ต้องฝ่าดงแข้งดงหมัดเข้ามาซะก่อนแล้วพอถึงตัวก็ต้องลุ้นว่าตีได้หรือไม่ได้เพราะว่าถ้าตีผิดเหลี่ยมผิดท่าก็มีโอกาสที่จะโดนเจ้าเชื้อกรเนี่ยเกี่ยวหักจับเทให้เสียเหลี่ยมเสียทรงได้ดูว่าเชื้อกรวันนี้อาวุธมวยดูหลากหลายกว่าบทเบียดเสียสีไปแล้วถ้าไม่ยุบไม่ย่นปะทะกันไปด้วยความเก่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับคู่เอกของรายการชอบที่เจ้าเชื้อกรพอหลักบุญมองดูว่าชนะเจ้าพรเสน่ห์สอบภูมิพัฒน์นะครับเดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบในมวยมันวันศุกร์ณสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรกันอีกสักครั้งคู่ที่หนึ่งของรายการชอบทางฝั่งพลายทองคำแอดสันปาตองครับเคยชนะมา1ครั้งดูว่าลูกเสียสีลูกปะทะดูดีกว่าแล้วก็เป็นมวยประเภทปอดจ่ายไปแรงเข่าในเหนียวแน่นวันนี้มองว่าชนะเจ้าบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครส่วนคู่ที่2ของรายการแก้มือล้างตากันอีกครั้ง ชอบไปทางฝั่งเจ้าถิ่นเจ้าบ้านอย่างน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยครับอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นครับเป็นมวยเข่าในที่แข็งแกร่งแล้วก็ความขยันความพยายามดีวันนี้ชกในถิ่นชกในบ้านครับเสียงเชียร์ดังบรรยากาศสภาพแวดล้อมดีด้วยดูว่าความเก่งนี้น่าจะคูณ2เลยครับวันนี้มองว่าชนะเจ้าเพชรเอเชียบางแสนไฟคลับส่วนคู่รองของรายการชอบทางฝั่งปืนกลปอประจักษ์ครับเก๋าเกมกระดูกมวยดีครับแล้วก็คล่องแคล่วเข้าออกไวทีดูจะรวดเร็วกว่าวันนี้มองว่าชนะเจ้าลูกกอกเพชรสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมแล้วก็คู่เอกนำรายการชอบทางฝั่งเจ้าเชื้อกรพอรักบุญครับเก๋าเกมนะครับมีลูกมีรับมีผ่อนหนักผ่อนเบาครับนอกได้ในเหนียวแน่นครับแล้วก็หลักเหลี่ยมเชิงดูดีกว่าวันนี้มองว่าชนะเจ้าพรเสน่ห์สอบภูมิพัฒน์นะครับก็จบแล้วนะครับกับมวยมันวันศุกร์นัดสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับแฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนหมัดมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ